สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ความความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้ ความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ การทำนายอาจตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าดูดวงแบบรวมนะคะ ไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ รับแต่พลังงานบวกๆดีๆไปค่ะ สิ่งไหนไม่ดีอย่าเก็บเอาไปใส่ใจนะคะ และอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินเรื่องสำคัญใดๆในชีวิตนะคะ ให้ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้เขาคิด เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ อืม ใบนี้ ใบแรกมาก็เหมือนไพ่ความอึดอัด ความซับซ้อน อึดอัด ซ้อน ซับซ้อน ความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ คิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ใบแรกมาก็อึดอัดนะคะ มีความอึดอัด ความซับซ้อน ความอึดอัด รักที่ซับซ้อน ปกป้อง การปกป้องดูแลคุ้มครองจากอันตรายอ่า อยู่คนละมุม คนละความแตกต่าง คนละมุม ชอบคนละอย่าง คนละแบบก็เหมือนอยู่ด้วยกันได้ ความแตกต่าง ความจริงในใจลึกๆแล้ว ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิด รู้สึกอยากปกป้องคุณเนี่ยค่ะ ปกป้องจากอันตราย แต่เขารู้สึกอึดอัด มันเป็นความซับซ้อน หรือปัญหา มีปัญหาอยู่ซับซ้อน หรือเป็นรักซ้อนเนี่ยค่ะ ความซับซ้อน ความอึดอัด เขาว่าความลึกๆ ความจริงในใจลึกๆแล้ว ตอนนี้เขาคิด ความคิดเขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เหมือนคุณกับเขาชอบแตกต่างกัน มีความแตกต่าง ชอบคนละแบบ คนละอย่าง แต่ก็เหมือนไปด้วยกันได้ ปรับตัวเข้ากันได้ ชอบคนละอย่างคนละแบบ อยู่คนละมุม คืนเข้าหอ วางแผนชีวิต การใช้ชีวิตการวางแผนพัฒนาความรักไปนะคะ พัฒนา พัฒนาแล้วก็มีการวางแผนชีวิตในอนาคตนะคะ วางแผนการใช้ชีวิตการเงินการวางแผน ความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เป็นคู่ ใบนี้คู่ คู่บุญ ทำบุญ แล้วใบนี้ก็วางแผนชีวิต พัฒนาชีวิตมาเป็นคู่กันนะคะ ทำบุญด้วยกัน เป็นคู่บุญ คู่บารมี แต่ตอนนี้เขารู้สึกอึดอัด เพราะใบนี้มาก็ความอึดอัด ความซับซ้อนยังมีอุปสรรคปัญหา จะเป็นคู่ ความ ความ ความจริง ความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ ความแตกต่างไม่เหมือนกัน คนละมุมอยู่คนละที่คนละแบบคนละอย่างก็เหมือนเป็นคู่ปรับตัวเข้ากันได้ เป็นคู่ปกป้องดูแลคุณ ปกป้องซึ่งกันและกันเนี่ยค่ะ จากอุปสรรคปัญหา ที่ยังรู้สึกอึดอัดมีปัญหาอยู่เนี่ยค่ะ อยากปกป้องออกจากปัญหา ความซับซ้อน รักซ้อน ปัญหาซับซ้อน ความอึดอัด เนี่ยพัฒนาวางแผนชีวิตเป็นคู่ ความคิดความรู้สึกของเขา ความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ เขาคิดรู้สึกเนี่ยจะมีคุณเป็นคู่ วางแผนชีวิตด้วยกันนี่ค่ะ ปรับตัว ปกป้องออกจากปัญหา ใบต่อมาค่ะ ความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกอย่างไร ความทรงจำนี่ค่ะ เขาคิดถึงคุณ มีความทรงจำ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณน่ะ คิดถึง ดูโทรศัพท์ ดูอดีต คิดถึงอดีตนะ เป็นความทรงจำ ความทรงจำที่ดีๆ ที่ แต่ก็ยังอยู่ในความซับซ้อน ความอึดอัด อุปสรรคปัญหาอยู่นะคะ เพราะใบนี้มีความอึดอัด ซับซ้อน มีปัญหา แต่ก็คิดถึง มีความทรงจำที่ดีๆ อยากปกป้อง ออกจากปัญหานี่ค่ะ ปกป้องออกจากอุปสรรคปัญหา มีปัญหาปกป้องซึ่งกันและกัน ความแตกต่าง ความไกล จองจำ กีดขวาง สิ่งกีดขวาง กั้นขวาง ไกลห่าง เหมือนอยู่ไกลกัน ห่างกัน มีสิ่งกีดขวาง กีดกว้าง ขวางกั้น ก็อยากปกป้องออกจากปัญหา ปกป้อง ความจริงในใจลึกๆ ในใจลึกๆแล้วตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ คิดและรู้สึกคิดถึง แต่ก็ยังมีมีอุปสรรคปัญหาเนี่ยค่ะ ความซับซ้อนและปัญหาที่กีดขวางกั้นอยู่เนี่ยค่ะ อยากออกจากปัญหานะคุณกับเขาความแตกต่าง แต่ก็เหมือนปรับตัวเข้ากันได้ นี่จะมีการวางแผน แต่ยังมีสิ่งกีดกั้นขวางกั้น ระยะทางหรือมีปัญหาขวางกั้นอยู่เนี่ยแหละค่ะ ถูกจองจำกีดกั้นกั้นขวางอยู่ ไกลกันห่างกันขวางกั้น ใบต่อมาค่ะ ยื่นมือเข้ามาช่วย อยากให้มีคนช่วยหรือคุณช่วยนะคะ ช่วยออกจากปัญหานี้นะคะ เพื่อมาปรับตัวเข้าหากัน ความแตกต่างเนี่ยค่ะ เพื่อจะวางแผนชีวิตเป็นคู่กันไป ความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ อยากออกจากปัญหาเนี่ยค่ะ เพื่อวางแผนชีวิตเป็นคู่กัน ตอนนี้ก็ยังอยู่ใน เหมือนอยากให้มีใครมาช่วย ยื่นมือช่วย ให้คุณช่วยใครก็ได้นี่ค่ะ มาช่วย ช่วยออกจากปัญหานี้นะคะ เพื่อปกป้อง และช่วยเหลือจากปัญหา ยังเศร้าอยู่นะคะ ความเศร้าความมืดเนี่ยค่ะ เขายังอยู่ในปัญหายังมืด เขายัง เหมือนอยากเป็นคู่คุณ คิดวางแผนไว้ แต่ก็ยังเศร้า ยังมองไม่เห็นปัญหา ใบนี้ก็ได้แต่นั่งคิดความทรงจำที่ดีๆ ก็อยู่ในความซับซ้อน มีสิ่งกีดขวาง กีดขวางกั้น แล้วก็ยังอยู่ในความมืดความเศร้า ยังมีสิ่ง มีคน มีใครยื่นมือเข้ามาช่วย เพื่อจะวางแผนชีวิตเป็นคู่กัน ความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้ ตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ มารับขวัญ เป็นคู่กันนะคะ มาหาคุณ พูดคุย วางแผนชีวิตเป็นคู่กับคุณ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ คิดถึง มีความทรงจำ ในหัวข้อความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้ เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เนี่ยเป็นคู่กัน เป็นคู่ วางแผนชีวิตด้วยกัน เป็นคู่กับคุณ ความแตกต่าง แต่ก็เหมือนจะปรับเข้ากันเป็นคู่กันได้ แต่ก็ยังซ้อนซับซ้อนปัญหาอยู่นะคะ เขาคิด แต่เขาก็ยังมองดูความทรงจำที่ดีๆ อยากมีคุณ แต่ก็ยังมีปัญหา ปกป้อง อยากมีใครยื่นมือเข้ามาช่วย แต่ตัวเขาเองยังเศร้าอยู่เนี่ยค่ะ แต่เขายังไม่ลุกขึ้นมา แต่เขาต้องการให้มีใครมาช่วย แต่เขายังเศร้าอยู่ เพื่อมารับขวัญมาหามาพูด ยังเศร้า เขายังอยู่ในความมืด ได้แค่คิด เพราะในหัวข้อเขาคิดและรู้สึกความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิดที่ดีๆ จะมีคุณเป็นคู่วางแผนชีวิตปกป้องซึ่งกันและกันมารับขวัญเนี่ยความทรงจำที่ดีๆ แต่อยู่ในความเศร้าอยู่ในอุปสรรคปัญหา ตัวเขายังนั่งเศร้านะคะ เนี่ยความคิดและรู้สึกเนี่ยอยากเปิดเผยมีคุณการแต่งงานนะคะเป็นคู่กัน แกะต่างวัยความแตกต่างก็เหมือนเข้าใจกันอยู่ด้วยกันได้ปรับความเข้าใจกันได้เป็นคู่กัน มาขอความรัก พัฒนาความรัก อยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่า ความคิดนะเขานะคะ ความจริงในใจลึกๆแล้วตอนนี้เขาคิดและรู้สึกอย่างไรกับคุณ เขาคิดเป็นคู่กับคุณ แต่ที่จริงแล้วเขาอยู่ในความเศร้า เขายังไม่ลุกขึ้น เขาได้แค่คิดความคิดนะคะ แต่แต่ที่จริงตัวเขายังยังเศร้า ยังซับซ้อน ยังปัญหา เพราะใบนี้สิ่งกีดขวางกั้น ให้คนมี มีคนยื่นมือเข้ามาช่วย เขายังอยู่ในความเศร้า นั่งเศร้า เขาก็คิดรู้สึกที่ดีๆ มีคุณเป็นคู่ค่ะ เป็นคู่กัน แต่งงานกัน มาขอความรัก อยู่กันจนแก่ ค่ะ ขอบคุณการกดติดตาม ซับสไครบ์ ไลค์ แชร์ ขอบคุณที่ผ่านมา และขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ